ท่านประธานอันคะ
คือ ฉันห้ามป้าเขาแล้วนะคะท่านประธาน
ค่ะ เดี๋ยวทางเนี้ยฉันจัดการเองค่ะ คุณไปคุมคนงานอีกโครงการก่อสร้างหนึ่งรอฉันก่อนนะคะ
ค่ะ
ป้ามีอะไร ไม่เห็นหรือไง ว่าฉันกำลังคุยโครงการพันล้านอยู่
ฉันมีเรื่องด่วนจะคุยกับท่านประธานอันนะคะ
เรื่องด่วนอะไร ทำไมถึงไม่รอคุยหลังเลิกงาน
ก็ เรื่องเงินเดือนของฉันนะคะเมื่อไหร่คุณอันจะจ่ายเงินเดือนฉันสักที นี่ฉันก็ไม่ได้เงินเดือนมาแล้วตั้ง6 เดือน อีกอย่างตอนนี้ฉันเดือดร้อนหนักเลยค่ะเพราะว่าเงินเก็บฉันหมดแล้วฉันเอาเงินเก็บมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเข้าไซต์งานก่อนพอไปเบิกคุณอันก็บอกว่ารอตกเบิกเดือนมิถุนายนแต่นี่มันเดือนสิงหาคมแล้วฉันยังไม่ได้เงินเลยค่ะ
คุณหวานรอสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยกับลูกน้องก่อนค่ะ ค่ะ นี่ป้า แกรีบกลับไปเลยนะ เป็นแค่คนงาน กล้าดียังไงเข้ามาฉันถึงที่นี่ แกรู้ไหมว่าฉันกำลังคุยธุรกิจพันล้านกับคุณหวานอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เซ็นสัญญาขึ้นมา เราซวยกันหมดแน่
ก็ป้าเดือดร้อนจริงๆนี่คะคุณอันตอนนี้สามีป้าป่วยกระทันหันต้องรักษาตัวด่วน ค่ารักษาก็ต้องหลายตังค์ป้าหาเงินไม่ได้ก็เลยมาทวงถามเงินเดือนกับคุณอันนี่แหละค่ะ เงินค่าแรงป้ากับค่าอุปกรณ์ที่ป้าเบิกออกไปก่อนก็ตั้งหลายหมื่นนะคะ ป้าขอร้องแล้วนะคะคุณอันให้ป้าเบิกก่อนสัก3 เดือนก็ยังดีนะคะให้ป้าได้ไปจ่ายค่ายาค่าหมอค่ารักษาสามีเพราะถ้าไม่มีเงินไปจ่ายเขาจะไม่ให้สามีป้ารักษาถ้าสามีป้าเป็นอะไรขึ้นมาป้าจะอยู่ยังไงล่ะคะ
แล้วยังไง นั่นมันสามีแก ไม่ใช่สามีฉัน ทำไมฉันต้องไปรับผิดชอบอะไรแบบนี้ด้วย ฉันบอกว่าให้รอ ก็รอก่อนสิ ถ้าเกิดว่า คุณหวานเขายังไม่เซ็นสัญญาเนี่ย ฉันก็ไม่มีเงินให้แกหรอกนะ รีบใส่หัวกลับไปได้ละ
คุณอันคะขอร้องแล้วนะคะ
ขอร้องเหรอ ได้
ป้าคะ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
คุณหวานคะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ ป้าแกก็แค่เดินสะดุดล้มเองอะค่ะ เดี๋ยวฉันว่าเราไปคุยเรื่องสัญญากันต่อดีกว่านะคะ
แต่ที่ฉันเห็นมันไม่ใช่แบบนี้นี่คะ เมื่อกี้ที่ฉันได้ยิน คุณไม่จ่ายเงินเดือนคนงานมา6 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท่านประธานอันไม่จ่ายเงินเดือนป้ามา6 เดือนแล้วค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่า โกงเงินเดือนคนงาน ใช่ไหมคะคุณอัน
ไม่ใช่นะคะคุณหวาน ฉันไม่ได้โกงเงินคนงานนะคะ
แต่ก็ไม่ได้จ่ายใช่ไหมคะ คุณใช้แรงงานคนงานมา6 เดือนโดยที่ไม่จ่ายเงินสักบาท แถมยังให้เขาเอาเงินส่วนตัวไปซื้ออุปกรณ์ของบริษัทก่อนอีก แบบนี้เขาไม่เรียกว่าโกงเรียกว่าอะไรคะ คุณรู้ไหมคะ ว่าคนงานเขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ฉันรู้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรื่องเซ็นสัญญาของเราสำคัญกว่านะคะ
ตอนนี้สัญญาของเราคงไม่สำคัญเท่ากับทัศนคติของผู้บริหารหรอกนะคะ เพราะขนาดแค่เงินเดือนของคนงานคุณยังโกงได้เลย แล้วสัญญาโปรเจกต์พันล้านที่กำลังจะเกิดขึ้นล่ะคะ คุณจะไม่โกงฉันหรอ
ไม่แน่นอนค่ะคุณหวาน ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะคะ
ไม่มีอะไรมาการันตีหรอกนะคะ ว่าคุณจะไม่โกงฉัน ขนาดคนงานที่เขายอมควักเงินส่วนตัวไปซื้อของบริษัทก่อน คุณยังทำกับเขาได้ลงคอเลย ฉันคงไม่สะดวกใจที่จะเซ็นสัญญากับคุณอันหรอกนะคะ และฉันขอยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่เคยร่วมเซ็นด้วยนะคะ
ไม่ได้นะคะคุณหวาน คุณหวานทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณหวานยกเลิก บริษัทฉันก็ล้มละลายสิคะ
นั่นมันก็ปัญหาของคุณค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะคะ เจ้านายคดโกงลูกน้อง ไม่มีความซื่อสัตย์ ทำอะไรไปก็ไม่เจริญหรอกค่ะ การที่คุณคดโกงลูกน้อง นั่นก็เท่ากับว่า คุณลดเกียรติลดศักดิ์ศรีของตัวเองละ คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นเจ้านาย คุณจะโกงเงินลูกน้องเท่าไหร่ก็ได้ เพราะหน้ากากจอมปลอมที่คุณสวมใส่อยู่เนี่ย สักวัน มันก็จะมีคนกระชากมันออกมา แล้วก็จะไม่มีคนอยากร่วมงานกับคุณ ไม่มีคนอยากร่วมลงทุนกับคุณนะคะ
ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณหวาน ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะคืนเงินให้ คนงานเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ค่ะ
นี่ป้า ฉันคืนให้พร้อมเงินโบนัสด้วย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ได้เงินแล้วก็ใส่หัวไปได้ละ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หยุดทำไมล่ะคะคุณหวาน มันเป็นแค่พนักงานชั้นต่ำไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรานะคะ เดี๋ยวเขาต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะ
ก็หยุดฟังฉันก่อนไงคะ
ฟังอะไรคะ
ฉันจะบอกว่า ฉันขอยกเลิกสัญญาทั้งหมด แล้วก็การเซ็นสัญญาครั้งนี้ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ ฉันโกงคนโกง
พวกแกเลยอีป้าคนงาน ฉันไล่แกออก
เขาเราไม่ต้องค่ะป้า เขาให้ออกก็ออกค่ะ ส่วนป้าก็มาทำงานที่บริษัทฉัน บริษัทฉันยินดีต้อนรับนะคะ ส่วนเงินค่าแรงเนี่ย ฉันจะพิจารณา ให้มากกว่าที่เก่าหลายเท่า ส่วนที่ผ่านมา ก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมนะคะ ให้กับคนที่เห็นแก่ตัว
ขอบพระคุณคุณหวานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ งั้นเราไปเริ่มงานกันวันนี้เลยไหมคะ
ค่ะ